ก่อนจะไปฟังคอนเทนต์การคลิปนี้ขออภัยเบื้องต้นนะจ๊ะที่เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีทำนอกสถานที่จ้า สวัสดีค่ะ LisaWay มาแล้วขอเสียงแอดโป้ยหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ
มี มีอะไรจะเมาจ้าวันนี้
โอ้โห มี product ใหม่จากเซรีนมาฝากทุกคนกันนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่เซรีนเขาเดินแรงน่าดูนะ เดินทีแผ่นดินไหวเลยนะ เดินแรงเดินแรง
ใช่ รอบนี้ขายน้องหมา
เป็นตัวตัวเลยนะฮะ ไม่ใช่นะครับแหม่เป็น product ที่น้องหมาสามารถร่วมใช้ได
อ๋อ
้
ก็คือเจ้าของที่มีน้อนหมาน้อนแมวเนี่ยสามารถใช้สินค้าจากเซลีนได้
ถูกต้องครับ ก็ต้องบอกว่า
ด้วยราคาที่ทุกคนเอื้อมได้ใช่ไหม
แอดเอื้อมไม่ได้นะฮะ แต่ทุกคนอาจจะเอื้อมได้นะครับ ก็ จะบอกว่าเขาแหมเข้าใจเลือกสินค้าเนี่ยพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยเป็นคนรักหมารักแมวนะครับ ทุกคนคงทราบกันดีว่าตลิสนี่ขอให้เป็นลูกหมาลูกแมวนะ เป็นน้อนๆนี่น้องรักหมดนะครับ ไปเจอของใครเนี่ยก็ไปอุ้มของเขาเต็มไปหมดนะครับจำได้ไหมที่ไปเจอน้องเดินอยู่ข้างถนนวันนั้นน่ะที่เกาหลีใช่ไหม
เออ น้องที่ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
ก็ไปอุ้มนะครับ ก็ต้องบอกว่าเข้าใจเลือกงานให้น้องทำจริงๆ คือนอกจากว่าคือภาพลักษณ์ของน้องเนี่ยคือน้องเป็นคนรักหมารักแมวด้วยนิสัยใช่ไหม
เออ
แล้วทีเนี้ยคือพอขายสินค้าแบบนี้ด้วยเนี่ย คนที่เขาดูเขาก็จะแบบเนี่ย Lisa ยังแบบมาทำงานตรงนี้เลยอะไรแบบเนี้ยคือแบบ
เออ
เหมือนได้รู้สึกได้รับความอบอุ่นจาก Lisa อะไรแบบเนี้ยฮะ
เดี๋ยวทุกคนรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น้องกำลังอุ้มอยู่ ได้รับความอบอุ่น
จะรู้สึกแบบเฮ้ย Lisa ทำตรงนี้เราแบบอยากซื้อให้จังเลยอะไรแบบนี้นะครับ
เออ เออ อีกอย่างหนึ่งที่แอดกิฟรู้สึกก็คือมันเป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ด้วยทำให้แบรนด์เนี่ยดูมีภาพลักษณ์อ่อนโยนละมุนนุ่มนิ่มไปหมดเลยนะ ไม่รวมถึงราคานะคะไอ้ที่ว่านุ่มนิ่มเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าป่านนี้นี่เขาโซเอากันไปหรือยังครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้บอกนิดนึงเนาะแต่คิดว่าน่าจะขายดิบขายดีแน่ๆเลย
ลูกคุณพ่อเฮดีอะ
เพราะว่าใช่คนที่แบบตามตาลิสอย่างเงี้ย ถ้าเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วแบบเขามีกำลังทรัพย์ในการซื้ออ่ะเขาต้องซื้อเพื่อเป็นการแบบ support Lisa แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เออ
แล้วก็นอกจากสินค้าจะน่าสนใจแล้วก็ดูแปลกใหม่เนาะก็พูดไปถึงงานถ่ายภาพด้วย ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยเบื้องหลังภาพเหล่านี้นะครับ ก็คือคุณพ่อเฮดีเจ้าเก่านะครับ เป็นคน snap ลั่นชัตเตอร์ให้นะฮะต้องบอกเลยว่างานถ่ายภาพของคุณเฮดีนี่สวยสดงดงามเสมอนะครับ
ค่ะ
คือถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเนาะคือรูปที่น้องอุ้มน้องหมานี่คือแบบโอ้โหถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีจริงๆนะเชื่อว่าถ้าหลายๆคนดูเนี่ยน่าจะรู้สึกเหมือนกันแน่ๆเลยนะครับ
เออ เออ Smooth as silk เลย ถ่ายออกมานุ่มละมุนมาก น้องหมาก็ดูตัวใหญ่มาก
น้องตัวใหญ่อยู่แล้ว
นี่ในใจแอบคิดว่าเอ๊ะทำไมจะเป็นพันนี้นะ ให้น้องลิสอุ้มพันนี้ เออแต่อยากจะบอกเลยนะว่า
แต่ว่าน้องหมาตัวนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าจะเป็นน้องหมาดังด้วยนะตัวเนี้ย
เอลวิสเหรอ
ใช่เป็นน้องหมาดังด้วยนะครับตัวเนี้ย
เป็นน้องหมาดังไม่เท่าไหร่ พอมาเป็นองค์ประกอบภาพแล้ว ต้องบอกว่า โอ้โหเด่นน่ะ คุณพ่อเอดีเขาคิดมาแล้วนะ ว่าอยากให้ภาพออกมาเป็นแนวไหนมุมไหนแล้วก็เก๋มากจริง ๆนะคะ นี่แหละค่ะซูเปอร์สตาร์รักสัตว์ของเรานะคะ มีทุก product จริง ๆ คุณพ่อให้ขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันหมวกกันน็อกตอนนี้เป็นอุปกรณ์น้องหมาแล้ว แอดก็คิดถึงความท้าทายของ product หน้าๆนะคะ พ่อเฮดิอย่าให้ผิดหวังนะคะ เอาให้แปลกกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวเราจะรอกันนะคะอ่ะวันนี้LisaWay ไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน วันนี้ฝนตกปรอยๆยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย